สวัสดี ผมเป็นมิตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามว่าระหว่างเลข 0 ถึงเลข 9 เลขไหนน้อเคยลุ้นรางวัลที่ 1 หรือเคยถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวบ่อยๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ ตามผมมาเลย เส้นประที่เพื่อนๆเห็นเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เลขที่กราฟอยู่เหนือเส้นคือเลขที่ออกบ่อย ยิ่งสูงกว่าเส้นประมากเท่าไหร่ ก็หมายถึงเลขนั้นเคยออกบ่อยมากเท่านั้น มาเริ่มกันที่รางวัลที่ 1 ในหลักร้อยนะครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาจะมี เลข 0 เลข 3 เลข 6 เลข 8 ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง 10 ปีล่าสุดจะมี เลข 1 เลข 6 เลข 8 ต่อกันด้วยรางวัลที่ 1 ในหลัก 10 ครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาจะมี เลข 7 เลข 8 ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง 10 ปีล่าสุดจะมี เลข 0 เลข 1 เลข 9 ตบท้ายกันด้วยรางวัลที่ 1 ในหลักหน่วยครับ เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาจะมี เลข 2 เลข 5 เลข 7 ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง 10 ปีล่าสุดจะมี เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 9 จบรางวัลใหญ่ก็มาดูรางวัลเล็กกันต่อนะครับ สำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในหลัก 10 เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาจะมี เลข 0 เลข 5 เลข 6 เลข 9 ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง 10 ปีล่าสุดจะมี เลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 9 มาต่อกันที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวในหลักหน่วย เลขที่ออกบ่อยตลอดทั้ง 20 ปีที่ผ่านมาจะมี เลข 2 เลข 3 เลข 8 เลข 9 ส่วนเลขที่ออกบ่อยในช่วง 10 ปีล่าสุดจะมี เลข 3 เลข 4 เลข 8 สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถดูสถิติเพิ่มเติมได้ใน Blog ของผม ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ในส่วนถัดจากนี้ผมทำสรุปเลขที่เคยออกรางวัลใน 6 งวดล่าสุด ไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นข้อมูลในการเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาล คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ